รุ่งรุ่งรุ่งทิพย์หยิบมาคุย
ค่ะเอาละค่ะกลับมานะคะคุณผู้ฟังในช่วงนี้อย่างที่คุยกับคุณผู้ฟังไว้ตั้งแต่ต้นชั่วโมงนะคะว่าเดี๋ยววันนี้ค่ะเราจะมีบทกวีเพราะๆนะคะคุณผู้ฟังจากการประพันธ์ของนักกวีท่านหนึ่งนะคะที่ได้ส่งมาให้พวกเรานะคะได้ร่วมกันเพื่อที่จะ รำลึกนะคะถึงคุณปอ ทฤษฎีอาลัย สืบเนื่องจากเมื่อชั่วโมงก่อนนะคะรุ่งทิพย์ได้พูดถึงเรื่องของคุณปอทฤษฎีนะคะ ซึ่งเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของวงการ บันเทิงไทยเราไม่เพียงแต่ว่าจะพูดถึงเรื่องของคนบันเทิงเท่านั้นนะคะแต่เราพูดถึงเรื่องของคนคนหนึ่งนะคะที่ทำความดีโดยที่ ดิฉันว่าเขาคงจะทำความดีที่เกิดจาก จิตอันดีของเขานะคะตั้งแต่ คุณพ่อคุณแม่ตั้งแต่เรื่องของครอบครัวอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะคะทำให้รุ่งทิพย์เข้าใจว่าคุณปอนะคะไม่ได้พยายามที่จะ ทำความดีเพราะว่าเรื่องราวที่คุณปอทำมาใน หลายๆเรื่องนะคะเราเพิ่งจะมาทราบหลังจากที่เขาป่วยหนักหลังจากที่เขาได้จากเราไปแล้วนะคะฉะนั้นวันนี้นะคะถือว่าเป็นโอกาสดีเลยทีเดียวนะคะรุ่งทิพย์ก็จะพยายามนะคะใช้ความสามารถในการที่จะถ่ายทอดความรู้สึกของเจ้าของบทกวีนี้นะคะส่งไปให้กับคุณผู้ฟังแล้วก็ส่งไปถึงแฟนๆของคุณปอทฤษฎีด้วยนะคะด้วยความภาคภูมิใจของเรา เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์สี่ Variety Radio นะคะแล้วก็ตัวรุ่งทิพย์เองค่ะต้องบอกว่าขอบพระคุณนะคะสำหรับคุณสิงหาซึ่งได้ อนุเคราะห์แล้วก็ประพันธ์บทกวีบทนี้ขึ้นมานะคะดิฉันว่าคงจะพรั่งพรูมาจากความรู้สึกที่เขาอาจจะมี บางสิ่งบางอย่างนะคะ ในในเรื่องของความประทับใจของคุณปออยู่แล้วแต่อย่างที่บอกนะคะคุณผู้ฟังว่าหลายๆครั้งที่อาจจะมีคนบางคนบอกว่าเอ๊ะเป็นการโหนกระแสตามดาราดังหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะใครจะว่าอย่างไรก็ช่างนะคะรุ่งทิพย์ไม่สนใจเราเพียงแต่มีความรู้สึกว่าเราอยากจะบอกเรื่องราวดีๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวไหนนะคะเรื่องราวของคนตัวเล็กๆที่ทำเรื่องดีๆอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆไม่จำเป็นต้องเรื่องใหญ่โตมโหฬารนะคะแต่เป็นเพราะว่าในสังคมอย่างที่เราบอกกันอยู่ตลอดนะคะว่าจุดเริ่มต้นจากจุดเล็กๆจากสิ่งเล็กๆนะคะที่มันจะต่อเนื่องก็จะทำให้ขยายวงกว้างโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่โรคของความดีมันระบาด โรคของการทำความดีของการคิดดีนะคะมันแพร่ไปโดยที่ไม่สามารถที่จะหยุดยั้งหรือว่าสาสามารถที่จะสกัดกั้นมันได้นะคะ คิดว่า สังคมก็คงจะมีความสุขมากยิ่งขึ้นเราก็คงจะยิ้มได้เต็มแก้มเต็มหน้ามากขึ้นนะคะเอาละค่ะคุณผู้ฟังคะเดี๋ยวเราลองมาฟังนะคะแหมรุ่งที่ก็ตื่นเต้นนะคะคุณผู้ฟังเพราะว่าเป็นบทกวีที่เราไม่รู้ว่าเราจะถ่ายทอดได้ดีแค่ไหนนะคะ บทกวีที่ชื่อทฤษฎีอาลัย แมลงปอล้อผืนสะอื้นปลิว ทั่วทุ่งทิวผิวแผ่วแล้วให้โหย ทั้งเมฆหมอกซอกสั่งดังไฟโบย บินหนาวเหน็บเจ็บโอยแรมโรยลา พื้นดินสวนล้วนหมองต้องผองสับ ปีกพยัคฆ์ขับไม้อาลัยหา ทฤษฎี พันพัวกลัวสัญญา สูญเสียหยดน้ำตาชลาไหล สหวงศ์พงไพรไทยกำสด กลิ่นมะลิเปลื้องปลดสลดไหว เกสรรักถักทอต่ออามัย หอมกรุ่นให้ไหลหยาด สะอาดช้ำโบสีขาวคราวงาม ความผูกพัน ประดับกับคืนวันนั้นฉนำมาวันนี้ประดังพังพลีกรรม คลี่เคลื่อนงำคล้ำหนอ ทรมาน เคลือบคลุมแล้วแผ่วตื้นสะอื้นลึก ยิ่งสะอึก อกครากจากสงสาร แมลงปอล้อไหลในวิญญาณ มะลิบานสะพรั่งหลังเรนู บินว่อนเวียนชีวิตทฤษฎี มองด้วยใจไมตรีที่เป็นอยู่ สหวงศ์ พงไพรยิ่งไพรู ต้องเฟื่องฟูคู่ปอต่อการุณ นวลละอองหอมเย็นภาพเด่นชัด กลิ่นมะลิจัด มั่นนั้นอบอุ่น โดยมั่นคงพงษาปัญญาคุณ ผูกโบบุญหนุนเนืองเรืองวิญญา ต่อความฝันวิมุตติจุดประกาย และความหมายหายใจให้ผืนป่า ทฤษฎีอาลัยในเวลา ปลูกมะลิเต็มตาเต็มฟ้าดิน ขอมอบบทกวีแด่ปอทฤษฎีสหวงศ์ด้วยรักและอาลัยยิ่ง ประพันธ์โดย สิงหาสัตยนนท์ กวีแห่งขุนยวมแม่ฮ่องสอนต้องขอบคุณคุณสิงหานะคะที่กรุณาส่งบทกวีบทนี้มาให้พวกเราชาวกระบี่แล้วก็แฟนๆของคุณปอนะคะได้ รับทราบ ความรู้สึกนะคะที่เรานำมาแบ่งปันกันนะคะ โดยส่วนตัวของรุ่งทิพย์ เราจะพูดอยู่เสมอๆนะคะคุณผู้ฟัง ในความรู้สึกที่เราอาจจะสูญเสียการสูญเสียเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่เสมอแต่ถ้าหากว่าการสูญเสียนั้น เป็นการสูญเสีย ที่ได้มาซึ่งสิ่งที่ ยิ่งใหญ่กว่า ก็ต้องบอกว่า น่าจะเป็นการสูญเสียที่ คงจะตราตรึงนะคะแล้วก็ ฝังไว้ในความรู้สึก ของพวกเราทุกคนนะคะนี่ก็คือ สิ่งที่รุ่งทิพย์ตั้งใจที่จะบอกตั้งใจที่จะคุยวันนี้นะคะถึงแม้ว่าบรรยากาศมันจะเศร้าสร้อยมากนะคะแต่เราก็ตั้งใจแล้วว่า เราจะนำสิ่งดีๆเหล่านี้นะคะส่งเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของคุณปอ และ ก็ ส่งดวงวิญญาณของคุณปอนะคะไปสู่ภพภูมิที่ดีค่ะ
รุ่งรุ่งรุ่งทิพย์หยิบมาคุย
คงจะเป็นเรื่องยากนะคะคุณผู้ฟังที่จะเลือกเพลงไหนให้เหมาะสมนะคะกับการ สูญเสียในครั้งนี้แต่ก็เอาเป็นว่า ความรู้สึกนะคะของเราทุกคนคงจะใกล้เคียงกัน ขอบคุณนะคะที่เราแบ่งปันความรู้สึกดีๆแล้วก็เก็บความรู้สึกที่ดีงามเหล่านี้ไว้
ลมโชยพัดตามคืนดึกหนาว น้ำค้างพรางพรมแสงดาวร่างสาวใต้พื้นดินกลม เดือนละลับเธอยังหลับไหล เพียงเสียงน้ำค้างเรไรปลอบขวัญร่างไร้วิญญาณ พักนอนเธอขวัญเอ่ยเจ้าจงพักผ่อน อย่าห่วงอาวรณ์เจ้าจงหลับนอนนิทราหลับฝัน ขวัญจงสุขทุกเข็นที่เธอพบผ่าน อย่าได้แผ่วพานวิญญาณของเธอถึงสวงสวรรค์ วางดอกไม้มาลายกลิ่นหอมที่เธอเคยชอบดมดอมเมื่อครั้งชีวิตเวียนว่าย แทนความรักเป็นค่าสุดท้ายขวัญเอ่ยจงพักร่างกายหลับนอนใต้ฟ้าห่มดิน